สวัสดีครับ ผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับกำลังทบทวนเรื่อง back to basic นะครับ เรื่องการจับกริปสำคัญมากนะครับ รอสักครู่เดียวครับ พบกับญาติผู้ใหญ่เช่นเคยครับ ครับเรื่องการจับกริปนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบ ทางอาจารย์นะครับหรือพวกโปรหรือพวกโค้ชต่างๆเนี่ยจะเน้นมากเลยนะครับเรื่องการจับกริปนะครับการจับกริปให้ถูกมุมให้ถูกกับจังหวะนะครับให้ถูกกับท่าจดนะครับ มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าท่านจับกริปถูกนะครับโอกาสที่จะนำหน้าไม้เข้ามา square นะครับส่งลูกไปตรงทิศทางตามที่ท่านต้องการเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะครับ ท่านเคยได้ยินไหมครับ grip ก็มีแบ่งเป็นว่า grip weak grip strong นะครับ grip weak ก็คือ แปลว่า weak แปลว่าอ่อนแอถูกไหมครับ strong แปลว่าแข็งแรงนะครับ strong ไม่ใช่หมายความว่าจับแน่นนะครับ weak ก็ไม่ใช่หมายความว่าจับเบานะครับ weak ก็คือคำว่าอ่อนแอไม่มีพลังนั่นเองนะครับถ้าท่านจับ grip weak เนี่ยนะครับมันจะไม่มีพลังนะครับอย่างนี้เขาเรียก weak นะครับฮะ strong ก็คืออย่างนี้นะครับฮะ strong weak เห็นไหมฮะคือส่วนใหญ่เนี่ย นักกอล์ฟ จะจับ grip weak ก็ในกรณีที่เอา grip ไปไว้ในฝ่ามือนะครับ grip อยู่ในฝ่ามือเนี่ยจะ weak นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับท่าจดด้วยถ้าท่าจดท่านไม่ถูกมันจะจับ grip weak grip weak มันจะทำให้ท่านไม่มีพลังเวลา cock ข้อมือหรือจะ สวิงให้มันรุนแรงเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็คนะครับว่าท่านจับ grip weak หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่า ควรจะจับ grip ระดับไหนครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ